สวัสดีครับพบกับผมนะครับในรายการ Auto XD ครับผมวันนี้พวกเราก็จะมาเล่นเกม Auto Game กันนะครับ สำหรับ part ที่แล้วที่พวกเราไป ที่พวกเราเล่นเพลินๆแต่ไปเจอ ไอ้นี่นะครับ แต่ว่าไปเจอแบบหน้าประยุทธ์นะ วันนี้เราก็จะมาเล่นด่านโรงพยาบาลกันดีกว่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรเล่นเหมือนเดิมครับ ก็มาเล่นเกมแบบนี้ครับ เอามาเล่นเป็น ตัวเลยครับ เอาเป็น กระสือแล้วกันนะครับ ตัวนี้ครับไปกันเลย
ผิวขาวแต่ไม่
เฮ้ยโฆษณา โอเคนะครับเราก็จะไปกันเลยป่ะ ว้าว เอาเลือดจะกินทำไมวะน่ะ เอาอ๋อ มันผสมกันได้ดวงตา ทำเหมือนโง่ทำไมวะไอโต้ เล่นแมปตั้งแมปหมามาแล้วอ่ะ จะกลัวอะไรกัน แบบหมาหมดยากมากอ่ะโดนไล่ตายบ่อยมากเลยหัวร้อนอ่ะ โอเคนะครับผมแล้วก็จะไอ้นี่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ ไม่มีอะไรเลย แต่ขวดสีเขียวนะครับ ขวดเบียร์ เบียร์จากสถานีวิทยุสื่อสาร AA5O นะครับ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ แสดงว่า มันต้องมีอะไรแปลกๆแปลกๆแล้ว บ่อยมาเผื่อกิน เฮ้ย มันอยู่แถวๆนี้ แสดงว่า มันกำลังมาแล้ว ไม่นะ มันอยู่แถวๆนี้แน่นอน ใกล้ๆเราแน่นอนครับท่านผู้ชม ทำไมต้องเบ่งเสียงนะมันแปลกๆแล้วนะ ผีมัน ไหนมันอยู่ชั้นล่างครับ ตรงนี้แหละ ต้องสู้ครับต้องสู้เพื่อหนูตาย หนูตายคืออะไร หนูตายเท่ากับนายตู นายตูเท่ากับนายตูเฮ้ย ครับ เราจะลองมาผสมกับอันนี้ครับก็จะกลายเป็นมองได้นะครับถ้าเกิดว่า สี เขียวผสมแดงล่ะมันจะเป็นอะไรครับสีเขียว ผสมกับ สีแดง เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อล่องหนครับมาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่นะ เฮ้ยทำไมอีกไม่นานอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว วายมาแล้วนี่มันบิ๊กตู่นี่หว่า ไปเลยนะครับรอเลยจังหวะนี้นี่มันตู่ธนาธรเป็นสองพี่น้องขายของในคลอง ตู่ธนาธรเป็น ตู่ธนาธร นี่คือตู่ธนาธรนะครับ ตู่ธนาธรเป็นสองพี่น้องเลือกตั้งในคลอง ไม่ใช่สิตู่ธนาธรเป็นสองนายกเลือกตั้งในคลอง ในตะกร้ามีแต่ถั่วดีๆมึงเด็ดสดๆมากินให้หมด หวานแล้วครับ ไม่เปิดดีกว่าเดี๋ยวโดนเดี๋ยว ไปไหนแล้ว เฮ้ยมันแปลกๆอ๋อมันขึ้นไปชั้นบนตรงนู้นไป เราลงไปชั้นล่างเลยนะครับ ไปครับ เฮ้ยอยู่ไหนน่ะถุง ต้องเป็นเขียวแดงใช่ไหมถึงจะล่องหนได้โอเค จำไว้เขียวแดง เขียวแดงนะ เราจะหาถุง หาขวดเขียวแล้วก็แดงมาผสมกันนะครับ ผมกดลงนั้นรูปนายกวะ แม่ซิงเกิลหน้ากากนายก มาแล้ว เข้ามาแล้ว ตู่ธนาธรเป็นสองนายกเลือกตั้งในคลอง ในน้ำก็มีแต่สีดีๆ พึ่งเบ่งสดๆ มาดมทุกคน เขียว ผสมแดงดีกว่า โอเค แดงเขียวแล้วกับวิ่งเร็วนะ ตู่ธนาธรเป็นสองนายกเลือกตั้งในคลอง ไม่ได้ Oh my god, what the fuck? พวกกระเถินอยู่ที่ชิบูย่า พวกกูเมาเรือเหยียบ ไม่เก่ง ไม่เก่ง ญี่ปุ่นก็ไม่เป็น พวกพี่กูจะร้องกันมาก็ไม่เยอะ มามามากับโมไม่ไม่มามากับมากับทำไม ทำไมแต่กูบอกไม่เขาบอกกูน่ามันโนบิตะแต่ตอนนี้กูนิจิวะนะมึงมันกับว่าชิบะไปนั่นมึงว่าจิสุเอาเฮ้ยมึงว่าดีกว่ากูว่ามึงกลับบ้านดีกว่ากี่โมงแล้วดูนาฬิกาไปขึ้นที่นาริตะไป พวกกูเถินอยู่ที่ชิบูย่า พวกกูเมาหรือว่ายากุซ่า พอเถอะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แน่นอนคลิปนี้ ลงไปแล้ว โอเค เฮ้ย ตรงไหนมีขวดเขียวบ้างบอกมาหน่อย จะรีบไปกินเดี๋ยวนี้เลย เออ ไหนมีขวดเขียวบ้างบอกมา รีบวิ่งไปเลยแล้วกัน ไม่มีอีก โอ้ my god ลำบากแล้ว โอ้ my god ท่านผู้ชม เอาไงดี เอ้า จะรุ่งแล้ว เย่ เย่รอดสักทีเรา เออไปกันดีกว่านะท่านผู้ชม ผมเครียดแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วครับ ผมปวดหัวแล้วครับ มันขึ้นมาแล้วครับ มันขึ้นมาแล้วแป๊บนึงนะครับ